เต็มไปเบิดพี่น้องเห็นบ่ผักกูด ข่อยเก็บนิดหน่อยด้วยพี่น้อง ฟังทางนั้นกระเทียมปลา แต่ว่าข่อยบ่เก็บหรอกพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปยายแก้วก็ได้ อันมื้อนี้ไปเก็บผักกูดพี่น้อง ว่าสิไปเอามาปลูกอันหน้าบ้าน ไปเจอแล้วก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันหลาย ตัดมันเอามาหน่อยนึง สิเอาไปแจกหมู่บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดกินบ่ เพราะว่าทางนี้คนบ่ค่อยกินนะ อัน เขาเจ้ากินของยากยากพี่น้องทางนี้ อันปีที่แล้วข้อยเคยเก็บแล้วก็ ลวกใส่ช่องฟรีซเอาไว้พอแต่เอามากินน่ะ เพิ่นคือกินฟองน้ำนี่แหมพี่น้องบ่แซ่บแต่ข้อยก็เลยบ่ค่อยมักกิน แต่ว่าก็เก็บมาบัด ถ้าหมู่เพิ่นอยากกินลองเอาไปแจกหมู่เพิ่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะสิลงไปในตัวเมือง ปีที่แล้วเอาไปแจกก็บ่ค่อยมีคนกินเด้พี่น้องเพราะว่าเขาบ่มักกินผักกูดแหมทางนี้บ่ค่อยมักกินดอกพี่น้อง ไปเก็บมาพี่น้อง สิเอามาปลูกหน้าบ้านน่ะนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ก็สิเอามาปลูกหน้าบ้านพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 6ต้น อยู่หม่องคนก็มีได้พี่น้องเขาเอามาปลูกไว้ปีที่แล้วประมาณ 6-7 กอ อันนี้สิเอามาปลูกหน้าบ้านให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วว่าสิเอาไปปลูกเป็นต้นไม้ประดับ อันนี้ก็สิเอาไปแจกหมู่ มื้ออื่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพากันกินบ่พี่น้องถ้าเพิ่นบ่กินก็สิได้ถิ่มนั่นล่ะมั้งเบิ่งทรงอะนะ คนทางนี้กินของกันยากยากเด้พี่น้องคนไทยคือกันเพิ่นบ่ค่อยกินแหม เพิ่นย้านเบื่อบ่ แล้วก็สิเอาไปปลูกหน้าบ้าน อันฝรั่งเพิ่นเอามาปลูกไว้เป็นต้นไม้ประดับนะพี่น้อง ก็มีแต่คนไทยเฮานี่ละมั้งที่กิน <laughs> คนไทยเฮามักกินของแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาไปปลูกไว้หน้าบ้าน ให้เพิ่นเป็นต้นไม้ประดับของพ่อใหญ่นะพี่น้องเอ้ย